สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็ตามติดชีวิตคนดำครับผม พี่น้อง โซนบ้านเรา โซนอำเภอจอมพระ โซนจังหวัดสุรินทร์ครับ เนี่ย พาไปทุกที่ครับนี่เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ พี่น้องบ้านเรา อยู่กับทีมงานมาตรฐานครับตอนนี้ ทีมงานใหญ่เลย ทีมงานยักษ์ใหญ่โซนจอมพระครับ โอ้ มาตรฐานครับช่วงนี้เปิด ระดับหน้าดินก่อน ว่าจะเอาขนาดไหน ทางด้านคุณตาเจ้าของนาได้มาจัดแจงนะครับ ว่าเอาระดับ พื้นนาข้างๆครับนี่ นี่ น้ำมันไม่ค่อยอยู่ครับ ก็เลยว่าเอาระดับให้มันเท่าๆกันว่ากันอย่างนั้นครับ อยู่กับทีมงานนี้เลยครับผม ทีมงานเจดาวครับโอ้ น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับนี่ ทีมงานยักษ์ใหญ่ คุณภาพชื่อเสียงเรียงนามนี่ ระดับต้นๆครับ ของอำเภอจอมพระ ทีมงานเจดาวครับผม เจดาวรถดำดินด่วนนะพี่น้อง โซนจอมพระรู้จักมักคุ้น คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ ทีมงานนี้ ทีมงานรถดำแอบรอครับ นี่ครับคันเขียวสายเขียว โอ้ ตักใส่โดยเจ้าฮิตาชิครับ ฮิตาชิซาซิด120ครับ หรือว่ารุ่น12 ตัน ZX 120เนาะเขาเรียกว่า ZX เรียกอะไรนี่แต่ผมเรียกมัน ZX นะพี่น้องผมก็ไม่ค่อยทราบนะ เอามาชมครับ โอ้ อันนี้หน่วย2ครับ เจดาวหน่วย2เจดาวมี2หน่วยนะ หน่วยหนึ่งนั่นเป็น โกเบครับ โกเบหรือว่าท่านมาร์คทรู มาร์คทรูรุ่น2 045ครับตัวนั้นเป็น045นะ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับตอนนี้ไปทำการขุดอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งตอนนี้ผมมาโซนนี้ก่อนมาเอาหน่วย2ก่อน โซนบ้านป่าครับตอนนี้อยู่ที่บ้านป่านะพี่น้องอ่ะทักทายด้วยครับพี่น้องทักทาย พี่น้องบ้านเราด้วยทักทายพี่น้องบ้านป่าด้วยครับสวัสดีครับผม สวัสดีแสมสายโซปะมาให้ด้วยนะครับนี่อยู่โซนบ้านเราก็ต้องทักทายเป็นภาษาบ้านเราครับ แสมสายโซปะมาให้ ครับ โนตาไม่เยยบ้านป่าครับนี่โอ้ ถือว่า ไม่ธรรมดาครับเขตนี้ ผมก็เติบโตมาจากนี้ครับเติบโตมาจากช่อง YouTube มาถ่ายรถเกี่ยวข้าวแต่ก่อนผมก็มาโซนบ้านนี้นะครับนี่ เป็นที่รู้จัก บอกตัวนะครับ คันนี้ขับโดยเสียตั้มนะครับหรือว่าตั้มสายหลอน ทุกคนน่าจะรู้จักเขาดีครับตั้มสายหลอนนี่ มาขับคันเขียวครับนี่ มาอยู่สังกัด เจดาวครับ เจดาวรถดำดินด่วนโซนอำเภอจอมพระ โอ้ ขับโดยเสียตั้มครับคันนี้ ไปส่งตรงไหนนี่น่าจะเข้าตัวอำเภอครับพี่น้อง โอ้ใส่ค่อนข้างเยอะครับนี่งานเที่ยวครับ งานเที่ยวแกก็ใส่เยอะนะนี่ไม่ใช่ใส่น้อยๆครับ อันนี้เฮียตาชีไล่ระดับอยู่ครับ ขับโดยท่านโชเฟอร์ชื่ออะไรยังไม่ทราบเลยนี่ ยังไม่ได้ถามเลย ผมสไตล์ผมนี่มาแล้วเอาเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตทางด้านผู้นำทีมงานแล้วบอกว่าเอาเลยครับ ทางด้านเจดาบอกว่าเอเลยเอเลยนะไป จัดเลยครับพี่น้องไม่รีรอสไตล์ล.โหลนมาแล้วเอาเลยครับ ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้นเอาเลยครับ จับกล้องได้เปิดช่องวิดีโอได้เอาเลยครับ จัดเลย ไม่ต้องลีลาชักช้า มาดูการทำงานครับเน้นการทำงาน สาระความรู้อาจจะ ไม่เท่าไหร่ครับ หรือไม่มีเลยก็ไม่รู้ครับ <laughs> เอาการทำงานอย่างเดียวครับนี่เอามันเอาฮาครับ เอาความบันเทิงพี่น้อง นี่มาดูการทำงานซะส่วนใหญ่เป็นหลักส่วนใหญ่ครับ ทางด้านเรื่องทางรถสเปครถนี่ผมอาจจะยังไม่เก่งนะพี่น้องคือว่าผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะผมก็ไม่เก่งครับว่าอะไรยังไงครับ มาดูการทำงานซะเป็นหลักครับ อันนี้คันเหลือง คันเหลืองนี่น่าจะมาจากโซนตาบอดนะ น่าจะมาจากบ้านตาบอดครับ บ้านตาบอดตำบลเกรง คันนี้สังกัดอยู่แต่ก่อนก็ขนข้าวอยู่กับพีรวิทย์ครับ ขนข้าวอยู่กับพีรวิทย์การเกษตรนะคันนี้แต่ก่อนนะครับพี่น้องนี่เคยถ่ายให้ชมแล้วครับ คันนี้เลย อูจอเจริญทรัพย์ผู้ใหญ่เอ โอ้มาจากไหนนี่แถวชุมพลหรือเปล่า มาดูลักษณะการทำงานของทีมงานนี้กันนะครับว่าสายดินมากน้อยเพียงใด โอ้ค่อนข้างใส่เยอะครับนี่งานเที่ยวครับวิ่งเข้าจอมพระก็ประมาณ ไปกลับก็สัก 7-8 กิโลหรือเปล่าครับนี่ ขาเดียวก็น่าจะประมาณ3 กิโลถึง4 กิโลครับขาเดียว วิ่งเข้าตัวอำเภอจอมพระครับ โอ้เร็วจัดเร็วจัดเร็วมากเลยนี่เจ้า HITACHI Zx120 ครับ หรือว่ารถ12 ตัน แท็กก็แท็กไม่ใหญ่ครับนี่ เป็นแท็กแคบนะ น่าจะ50 เซนหรือเปล่าครับแท็กนี่ ดูไปแล้ว ดูฝีมือพี่โชเฟอร์ครับ เกาดินครับนี่เนิบๆแรงจัดครับแรงมากครับนี่ฮิตาชิ รองรับโดย ท่านเมกาครับว่าหรือว่าซีรีส์500คันเหลือง เอาแบบเจ้าขุนทองหรือเปล่าเนี่ยคันนี้นี่ แหม ดูไปแล้ว สายเหลืองนี่โซนจอมพระเห็นคันเดียวนะนี่ ออกตัวแล้วครับ เนิบๆครับ พลังฮีโน่ครับเนิบๆ แค่นี้เอาอะไรเขามาอยู่นะครับพลังฮีโน่นี่แรงจัดแรงมาก โอ้ น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นคอมมันเร็วนะดูไปแล้วฟังเสียงไปแล้วเงียบมากน่าจะเป็นคอมมันเร็วครับ คันเหลืองนี่ ว่าไปครับ เดี๋ยวมาชมคันแรงครับ นี่ สายลั่นสายแปรต้องคันนี้เลย แอบหล่อครับพี่น้อง โอ้ ช่วงเช้าถ่ายให้ดูตอนจอดรถจอดครับ ตอนนี้ถ่าย มาชมการทำงานกันหน่อยครับนี่ ทีมงานมาตรฐานครับ เดี๋ยวจะว่าผมพูดปดมดเท็จ ทีมงานเจ๊ดาวครับ รถดั้มดินด่วน หรือเจ๊ดาวดินด่วน 088 ครับ 375 8453 ครับพี่น้อง นี่ผมไม่ใช่พระเอก ผมพลังศักดิ์เฮดเดอร์เทอร์โบครับ นี่ เบื้องหลังของสายแปรดสายลั่น ท่อซิ่งก็ต้องศักดิ์เฮดเดอร์แล้วครับ แถวบ้านเรา อันนี้มีสอแสบดากด้วย อาจารย์ท็อป หรือว่าท็อปแท็บ จูเนียร์อะไรแต่ง โอ้ มีทุกอย่างครับ กิตติกันช่าง โอ้ คันนี้ ยาวนาน ยาวนาน ทีมงานแอบหล่อนี่ คันนี้มีมายาวนานครับ โอ้ มีนี่ด้วย วันดีเจริญยนต์ คันนี้จัดมาจากไหนนี่ โอ้ ดูครับ สติ๊กเกอร์ครับ ดูเอาเลยครับ ทีมงานเจ๊ดาวรถดั้มดินด่วน 088 375 8453 ครับพี่น้อง โอ้ จัดจัด คลิปนี้จะพามาชมสายลั่นสายแปรดกันนะครับ แฝดสองครับพี่น้อง 4 นิ้วหรือเปล่าครับ ขนาดนี้ น่าจะ 4 นิ้วนะ ดูวัดกับฝ่ามือครับ อันนี้ฝ่ามือนะ ใหญ่แค่ไหนครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น 4 นิ้วครับ ปลายท่อแฝดสอง ขุมพลังสายแปรดไม่ธรรมดาครับ คันนี้ตกแต่งไป ฝาครอบครับ ฮีโน่ของแท้ ของแท้หรือเปล่าครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของแท้นะ ฝาครอบ ดูวนเลทครับ ตอนนี้วนเลทเต็มที่ จะลั่นจะไปไหนเดี๋ยวมารอฟังกันครับ ดูฝาครอบครับ แท้หรือปลอมเพียงไหนผมไม่รู้ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของแท้ครับ เพราะว่ามีโลโก้ด้วยครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะลั่นสักเพียงไหน แค่ไหน ยังไงครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ธรรมดาแล้วรถคันนี้ โอ้ ใส่ค่อนข้างเยอะครับนี่ งานเที่ยวด้วยนี่ มาดูครับ น่าจะไม่ธรรมดานะนี่ แกไม่ค่อยเหยียบเท่าไหร่นะนี่ แกหมกเม็ดไว้หรือเปล่านี่ เออ แกไม่โชว์ ไม่เหยียบโชว์ ทางมันค่อนข้างที่จะแข็งครับ ไม่หนืดไม่น่วม น่าจะไม่ลั่นครับ พี่น้อง โอ้ เสียดายครับนี่ ไม่ได้ชมช็อตลั่นๆ กันเลย เดี๋ยวดูตอนขึ้นครับว่าจะมีลั่นหรือเปล่า โอ้ ไม่น่าลั่นครับพี่น้อง ทางแข็งเกิน เขตนี้ทางแข็งครับ หนทางนี่ โอ้ รถไถจะไถเข้าหรือเปล่าครับนี่ โอ้ เริ่มครับ พลังอีซูซุเดก้า ไปแบบเนิบๆ เดี๋ยวชมแมคโครกันต่อครับ โอ้ ลั่นอยู่ครับ แต่อยู่ไกล มาชมท่านฮิตาชิไล่ระดับดินกันหน่อยครับนี่ โอ้ ฝีมือท่านโชเฟอร์ครับนี่ ไล่ระดับดิน เกาเบาๆ ครับนี่ เอาแค่หน้าดินด้านบนครับ ไม่เอาลงลึกมาก อันตรายต่อรถเกี่ยวข้าวครับ ในช่วงเกี่ยวข้าวนาปี เอาไม่ต้องลึกมากครับ เอาตื้นๆ เอาแค่ขุดตอซังไปครับนี่ ช่วงข้างหน้า โอ้ ยืดสุดบูมครับนี่ ซาซิก 120 ครับ โอ้ หน่วย 2 หน่วย 2 ทีมงานเจ๊ดาวหน่วย 2 มีสองคันครับทีมงานนี้ มีมาร์คทูด้วย ท่านโกเบ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมท่านโกเบนะ วันนี้เอาทีมงานหน่วย 2 ก่อน ท่านฮิตาชิ รุ่นนี้เป็นปีไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะพี่น้อง เพื่อนๆ ผมไม่เก่งเรื่องสเปครถนะ ไม่ทราบว่าปีไหนครับนี่ ไม่ได้ถามทางด้านพี่โชเฟอร์เลย มาแล้วเอาเลยครับนี่ มาเลยก็ถ่ายเลยครับผม ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรเลยครับ โอ้ เสียดายครับ เพื่อนๆ ท่านไหนทราบก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ให้คำแนะนำผมด้วยครับ เผื่อจะได้คลิปต่อไป เผื่อจะได้อธิบายถูกครับนี่ อะไรยังไงครับนี่ ส่วนมากก็มาถ่ายการทำงานครับ ให้ชมทางด้านของการทำงาน ทางด้านสไตล์ผมนะครับ ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ฝากเพื่อนด้วยนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ หรือว่าแฟนเพจ Facebook ก็เป็นชื่อเดียวกันครับ ล.โหลนรวมดั้มนะ วันนี้มาถ่ายการทำงานให้ชมครับ สภาพคร่าวๆ ทีมงานนี้ครับ ติดตามกันหน่อยครับ โซนจอมพระเรา ทีมงานโด่งดัง ทีมงานระดับชื่อเสียงครับนี่ ทีมงานนี้ ระดับที่ว่าน่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ ทีมงานเจ๊ดาวรถดั้มดินด่วนนะพี่น้อง โอ้ หน่วย 2 ใช้ฮิตาชิกันเลย เดี๋ยวเดินชมรอบคันกันหน่อยสิ เผื่อทุกท่านอาจจะอยากชมเนาะ ส่วนแมคโครครับ แท็กเป็นแท็กไม่กว้างครับนี่ แท็กนี้แท็กไม่กว้างนะ เป็นแท็กสไตล์เก๋านอกหรือเปล่าครับ น่าจะ 50 เซนครับแท็กนี่ โอ้ ครับ ซาซิก 120 ครับ ดูครับ ลักษณะบุ้งอาร์ม โอ้ เดี๋ยวเข้าร่มครับ เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยหัวยาวเลย อยู่ในร่มครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะเริ่มสายก็เริ่มร้อนครับนี่ ตอนเช้านี่หนาวมาก พอสายมานี่ โอ้ ร้อนตับแลบตับแตกเลย ช่วง 11 โมง ช่วงเที่ยงนี่ ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 ดี ร้อนครับพี่น้อง หนาวแค่ตอนเช้า โอ้ เดี๋ยวพามาชมการทิ้งท้ายคลิปกับเจ้าหัวยาวกันเลย เจ้าคันนี้ใช้การเบรก โอ้
กัดปีเปลยเจ้าไอ้ปุ๊เลย กัดปีเปลยแล้วก็ไอ้กี้เลย กัดจอดแล้วก็
นี่ครับ คันหัวยาว เดี๋ยวจะมาลาคลิปกับเจ้าคันนี้ครับ โอ้ รู้จักมักคุ้นกันดีครับพี่น้อง ชมคลิปตอนแรกตอนที่รถขึ้นแล้วครับ นี่ มาตรฐาน มาตรฐาน เจ๊ดาวรถดั้มดินด่วนครับ โซนจอมพระ อำเภอจอมพระเรา โอ้ แน่นอน แน่นอนนะครับ มาลาคลิปกับเจ้าคันนี้ครับ ฝากไว้เลยครับเพื่อนๆ ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมก็ฝากติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจในช่องด้วยครับ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถดั้ม ตามติดชีวิตรถบรรทุก ทุกแขนง ทุกอย่างครับ ในด้านรถทำงานนี้ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ มีให้นำเสนอให้ได้รับชมทุกวันอย่างแน่นอน ไม่มีพลาดสายตาแน่นอน ทีมงานโซนบ้านเรา โดยเฉพาะโซนอำเภอจอมพระนี่ ไม่พลาดสายตา ล.โหลนแน่นอนครับ ไปได้ทุกทีมงานแน่นอนนะครับ หากว่าทีมงานอนุญาตในการถ่ายทำก็ได้ถ่ายทำแน่นอนครับ ยกเว้นเสียแต่เขาไม่สะดวกครับ คลิปนี้ก็พาชมหลากหลายมุมหลากหลายแนวครับพี่น้อง ฝากด้วยครับ ช่องของผม ล.โหลนรวมดั้มรถทำงานนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ